สวัสดีครับ ผมโรจน์จาก Mirage ครับ วันนี้จะมาพาทุกท่านไปชมระบบ interface Android นะครับ ในรถเบนซ์ อี สามร้อย นะครับ ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง ครับ เดี๋ยวก็ไปชมกันเลยครับ ครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ในรถเบนซ์ E-Class นะครับ เรามาดูระบบ interface Android กันนะครับ ก็ดูนะครับ ผมกดปุ่มนี้นะครับ หน้าจอก็จะเป็นระบบ Android เลยนะครับ แต่ทีนี้มีหลายท่านถามว่าใช้ Android แล้วเนี่ย iPhone จะใช้ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ครับนี่ก็คือหน้าจอของ iPhone ครับว่าคนหลายคนถามว่าหน้าจอของถ้าเราใช้ระบบ Android แล้วเนี่ย เราใช้โทรศัพท์ iPhone ได้หรือเปล่า ผมบอกว่าได้ครับ เพราะไม่เกี่ยวกันครับ วิธีการคือเราจะใช้ยังไงนะครับ iPhone เราก็แค่นี้ครับ กดเข้ามาที่ Hotspot นะครับนะแล้วเราก็ส่ง Hotspot นะครับ ไปที่เครื่องนี้เท่านั้นเองนะครับเครื่องนี้นะครับก็จะส่ง Hotspot ไปวิธีการผมก็หา Hotspot ของตัวนี้นะครับนะครับ เห็นไหมเจอเลยครับนะแล้วเราก็ป้อนรหัส Hotspot เข้าไปครับนะครับคือป้อนให้ถูกต้องนะครับว่า Hotspot เป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เห็นไหมครับเชื่อมต่อแล้วนะครับนั้นไอเพราะฉะนั้น iPhone ที่เราใช้อยู่นะครับ ก็วางไว้ชาร์จไฟเลยครับนะระบบเราก็เข้าได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Google Map อะไรทั้งหลายเนี่ยเราก็เข้ามาเล่นที่นี่ได้เลยนะครับ ยกอย่างอย่าง YouTube ครับ เหมือนเดิมครับ เราก็สั่งงานได้เลยครับ สั่งงานด้วยเสียงครับ ลองดูครับ The Masked Singer เห็นไหมครับ มาเลยครับ The Masked Singer เราก็สามารถจะดูรายการโปรดของเราได้เลยนะครับ
ใช้หรือไปที่ไหนๆก็ใช่ทุกการใช้งานกับ Ford EcoSport
เห็นไหม แล้วที่สำคัญคือภาพชัดมากครับตัวนี้ครับ
ราคาพิเศษหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
นะครับ
บาท และผ่อนเพียงห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
แล้วผมจะให้ดูอีกอันนึงครับคือ
บาทต่อเดือนถึง
ถ้าคุณเป็นโทรศัพท์ Android นะครับ ก็เหมือนกันครับ ถ้าโทรศัพท์ Android ก็คือแค่ คุณก็ทำหน้าที่แชร์ Hotspot เท่านั้นนะครับนะครับ หาคำว่า Hotspot นะครับ แบบนี้ครับ เปิดเข้าไปนะแล้วเราก็ไปตั้งค่าที่มือถือ ก็เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น iPhone iPhone หรือ Android นะครับ คุณทำหน้าที่แค่ส่ง Hotspot ไปเท่านั้นนะครับ ก็จบเลยครับนะครับ ทีนี้เราก็มาดูลูกเล่นตรงนี้กันต่อเลยครับนะครับก็นี่ครับ อ่า YouTube ครับ ก็สามารถดูรายการโปรดที่เราต้องการได้เลยเห็นไหมครับ จาก YouTube แล้วนะครับ เราไปดูอันอื่นครับ นะครับ YouTube แล้วอ่า เอ็ม เอ็กซ์ Player ครับ การดูหนัง นะครับ จากไฟล์เพลงทุกชนิดเอ้ยไฟล์หนังทุกชนิดนะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่ใส่ไฟล์วิดีโอไว้ครับ แต่ว่า เอ็ม เอ็กซ์ Player คือการดูหนังทุกชนิดอยู่แล้วนะครับ นะครับ ก็มาดูอย่างจุกครับ การฟังเพลงออนไลน์นะครับ ตรงนี้ก็จะมีจุดให้เราใช้งานสะดวกขึ้นเราเก็บได้นะครับ นะครับ เราเก็บได้นะครับ ฟังเพลงจากจุกนะครับ เราเข้า Guest Mode ก่อนครับ ตอนนี้คุณสามารถลงทะเบียนของคุณเองได้เลย เห็นไหม ก็เป็นการฟังเพลงที่ ไม่ต้องมานั่งเก็บแผ่นแล้วครับ ฟังเพลงออนไลน์แล้วคุณภาพเสียงดีมากครับ รายละเอียดเสียงใสเลยครับ นะครับอ่าจากจุกแล้วนะครับ เรามาดูครับ พอสก่อนครับ ผมกลับทางนี้ครับ เรามาดูครับขณะที่เราฟังนะครับ เราก็ไปที่ Google Map ก็ได้ครับ นะครับขณะฟังเพลงอยู่เราก็เข้าแผนที่ได้เลยนะครับ นะครับ Mirage Audio ทำไมครับ Mirage Audio เห็นไหม ฟังเพลงอยู่เห็นไหมก็สามารถที่จะนำทางได้ด้วยเลย นะครับ นะครับ ง่ายมากครับสะดวกมากครับ แล้วนอกจาก Android แล้วนะครับ ระบบเนี่ยผมเข้าไปให้ดูนะครับ ก็สามารถจะเปลี่ยนเป็นทีวีดิจิตอลได้ด้วยนะครับ
รสชาติโดน
นะครับ โดยที่เราใช้รีโมทครับในการเลือกช่องนะครับ
Magnolia Quality Development Corporation
เราก็สามารถเลือกช่องได้ว่าจะเอาช่องไหน
บริษัทผู้พัฒ
นะครับ ก็พูดง่ายว่าตอนนี้นะครับความบันเทิงในรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบ Android นะครับ หรือทีวีดิจิตอลนะครับ มาที่ Mirage ครับเราทำได้ครับ ก็ผมบอกว่าวันนี้นะครับท่านที่สนใจนะครับ งานติดตั้งแบบนี้นะครับ ก็ขอเชิญได้ที่ Mirage Audio ครับ หรือโทรมาที่เบอร์นะครับ ศูนย์ แปด หก หก สอง สี่ เก้า ห้า หนึ่ง สี่ ครับ วันนี้จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ